ตอนประตูคุกกำลังจะเปิด ผู้สื่อข่าวกว่าร้อยคนอย่างเงี้ยถ่ายรูปกุ๊กกักกุ๊กกักมายืน
มามารอคุณชูวิทย์เลยเต็มเลยวันนั้น
ของมันก็ขึ้นคำว่าของขึ้นคือองค์ขึ้นเดี๋ยวกูจะต้องตอบยังไงกูจะออกไปทำอะไรดีชีวิตผมไม่วางแผนหรอก ไวน์ดีไม่เคยเก็บกินขวดละกี่หมื่นขวดละกี่แสนกินเปิดกินมึงจะเก็บไว้ทำไมพรุ่งนี้มึงอาจจะตายก็ได้เปิดแดกเลย <laughs> ผมต้องคิดนะชูวิทย์ตีแสกหน้าแฉแหลกขยี้ยับจับทุกประเด็นสิ่งที่เป็นตัวตนเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้บางทีผมก็บอกเขาบอกว่าคุณอย่ามาเปลี่ยนผมนะผมเป็น artist ผมอารมณ์ศิลปินคุณจัดผมจันทร์ถึงศุกร์บางวันผมอาจจะอารมณ์ไม่ดีผมก็จัดไม่ได้ผมไม่ใช่สื่ออาชีพนี่คือต้องเข้าใจก่อนแม้ว่าผมรู้ว่า เมื่อเรตติ้งมาแต่ไม่ได้หมายความว่าเงินมีความหมายสำหรับผมถามว่าอยากดังขอโทษทีนะผมดังมานานแล้วเพราะฉะนั้นผมไม่ได้รู้จักอยากจะดัง <laughs> ดีมากที่คุณถาม ผมเอาความสะใจผมเป็นเกณฑ์ <laughs> คุณไม่เชื่อเหรอผมทำอย่างนี้ถ้าคุณไม่เชื่อผมอยู่ในสภาได้ถ้าผมทำเรตติ้งผมต้องอยู่ฝ่ายรัฐบาลใช่ปะล่ะแม้ว่าทั้งผมได้คะแนนเป็นล้านมากกว่าไอ้พรรค หลายๆคนเลยแต่ผมก็ยังเป็นฝ่ายค้านผมทำความสะใจของผมผมชอบผมก็ทำ สงสารสงสารเขานะผมเข้าใจคนทำธุรกิจคุณจะว่าเป็นสื่อก็เป็นธุรกิจนวัตกรรมของโลกมนุษย์เนี่ยเปลี่ยนไปตลอดสมัยก่อนผมเขียนจดหมายสื่อสารแม่ผมกว่าจะถึงจากอเมริกามานี่เกือบเดือนเดี๋ยวนี้มันสามวินาทีถึงเลยมันเปลี่ยนเร็วมากเปลี่ยนโดยที่เขาจะไม่ทันตั้งตัวก็เพราะว่านวัตกรรมเขาเปลี่ยนคนรู้ทันย่อมเป็นผู้ชนะภาษาอังกฤษเขาบอกคนชนะคือผู้ที่เตรียมพร้อมผมถามคุณหน่อยอุดดี้ใครดูช่องเก้าวะไม่มีใครดูช่องห้าหายไปเลย <laughs> ตอนนี้เหลืออยู่สองช่องเองสามกับเจ็ดถูกไหมทีวีดิจิตอลอ่ะมันก็ไล่เรตติ้งกันอยู่นี่แหละเพราะฉะนั้นทีวีคือสิ่งที่คุณต้องหมุนเร็วยิ่งเฉพาะดิจิตอลทีวีหรือแม้เฉพาะทุกวันนี้เนี่ยการสื่อสารเนี่ยเร็วเท่าไหร่ คือดีเท่านั้น การเข้าไปติดคุกนั้นก็เป็นข้อที่ดีคุณจะได้เย็นลงคุณก็จะได้รู้ว่า ต่อไปคุณจะออกไปคุณจะทำยังไงคุณจะต้องระวังตัวมากขึ้นก็ดีครับมันเป็นกรอบถ้าคนไหนที่ทำอะไรตามใจชอบมึงไอ้ห่าอยากจะทำอะไรตามใจไม่มีกรอบไม่มีกฎหมายเลยเนี่ยมันจะดียังไงเมื่อผมเข้าไปแล้วผมก็ระลึกได้เออแม้ว่าผมอยู่คนก็บอกผมบอกว่าโอ้ยชูวิทย์แม่งอยู่แบบ วี ไอ พี ชูวิทย์อยู่แบบสบายเชื่อเถอะครับผมเนี่ยสาบานในรูปพ่อรูปแม่รูปอะไรผมก็จะสาบานให้หมดผมอยู่เนี่ยผมไปเก็บศพมีภาพผมตอนนั้นว่าใส่ขาสั้นไอ้สื่อสารมวลชนเลวระยำมันก็ไปบอกผมเอ้ยเนี่ยชูวิทย์ใส่ชุดกอล์ฟคุณคิดดูแล้วกันไอ้ห่าผมเป็นนักโทษโอ้เนี่ยยังยิ้มได้ แล้วแต่ไงผมต้องร้องไห้ใช่ไหมแต่เข้าไปในนั้นนะนักโทษอะไปเก็บคนเป็นโรคเอดส์อะเป็นโรคเอดส์ในคุกนะครับเมื่อออกมาเนี่ย ผอมเหลือน้ำหนัก จากคนน้ำหนักผู้ชายเหลือน้ำหนักอยู่สามสิบกว่าโลผอมเป็นกระดูกเดินได้แล้วในโรงพยาบาลเนี่ยชั้นแปดเนี่ยคือชั้นของคนที่เป็นโรคเอดส์ทั้งหมดเพราะทั้งทั้งชั้นเนี่ยมันเหมือนกระดูกเดินได้หมดผมเอาเขาลงมาผมต้องเอาพิมพ์มือพิมพ์มือเสร็จต้องรอปอเต็กตึงไอ้ปอเต็กตึงมาเก็บก็ดันเป็นลูกน้องเก่าผมหรือแม้กระทั่งนักโทษบางคนก็หาผมอาจจะเคยเจอมาแต่อยู่ข้างนอกหรือแม้แต่คนที่เป็นนายตำรวจใหญ่ที่ทุกคนเกรงกลัวสง่าผ่าเผยมีลูกน้องมีคุมหน่วยงานกี่สิบกองจะเข้าไปกลายเป็นคนแก่ธรรมดาคนหนึ่งในนั้นไม่มี อดีตคุณจะเป็นนายแพทย์คุณจะเป็นนายพลคุณจะเป็นมหาเศรษฐีทุกคนก็ใช้เงินได้แค่สามร้อยบาทต่อวันสามร้อยบาทคุณไปซื้อกรองทิพย์จะซอง แอล เอ็ม จะซองแม่งก็จะหมดแล้วคุณจะไปซื้อข้าวถุงแกงถุงคุณจะไปซื้อเอสก็หมดแล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นใครเนี่ยชื่อเสียงเงินทองกองไว้หน้าประตูเรือนจำวันที่คุณเข้าก้าวเข้าไปเนี่ยนะคุณจะรู้สึกโดดเดี่ยวแปลกแยกเพราะคุณมาจากอีกสังคมหนึ่งคืออีกขั้นหนึ่งคือคุณก็ต้องต้องตายผมใช้นโยบายฝรั่งอยู่ประโยคนึงผมจะพูดทุกครั้งที่มีคนสัมภาษณ์จนกว่าผมจะตายไปว่า life is a fact ชีวิตคือความจริง fact is a experience ความจริงคือประสบการณ์ experience is a knowledge and knowledge is a wisdom เพราะฉะนั้นมันไปตามขั้นตอนนี้ตลอดครับมันไม่เคยอะไรล้ำมาสลับมาชีวิตคือความจริงพอคุณมีประสบการณ์คุณเริ่มโตขึ้นมีประสบการณ์แล้วประสบการณ์สอนให้คุณมีความรู้เมื่อมีความรู้คุณก็มีความฉลาดเพราะมีความฉลาดเนี่ยมันตอนใกล้จะตายแล้วเนี่ยบางคนก็ <laughs> ปาไปหกสิบแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ว่าทุกคนมันเหมือนกันหมดนะฮะมันไม่มีใครบอกว่าโอ้มึงเกิดมามึงฉลาดเลยไม่มีหรือว่าเกิดมามีประสบการณ์เลยก็ไม่มีอีกทุกอย่างต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองทั้งนั้นผมอาจจะอาจจะแก่แล้วผมอาจจะเห็นข้อสัจธรรมต่างๆเหล่านี้ผมก็มาเอาเล่าให้คุณฟัง โอเคนี่คำถามที่ที่ดีคงอยากจะให้คนจดจำผมเมื่อวันหนึ่งผมไม่อยู่แล้วผมว่าถ้าเกิดเราไม่อยู่แล้วเนี่ยยังมีคนจดจำเราได้ว่าเราทำอะไรก็เป็นสิ่งที่ดีนะบางครั้งเราเราดูรูปเก่าๆหรือบางครั้งเราฟังเพลงเก่าๆหรือเราบางครั้งเราเขียนจดหมายเก่าๆผมว่าไอ้พวกต่างๆเหล่านี้ในวัยของคุณคนอาจจะไม่ได้คิดแต่ในวัยของผมผมคิดปีนี้โอ้กูเล่นงานมานี่เองโอ้ปีนี้กู ซัดซะเต็มเหนียวเลยวันหนึ่งผมอายุหกสิบถ้าผมยังมีชีวิตถึงเจ็ดสิบผมอาจจะมองมันมันไว้ตอนนั้น acting <laughs> อาจจะเป็น acting ก็ได้ อย่างเงี้ยผมอาจจะอาจจะผมชอบผมก็ถ่ายรูปติดไว้เท่านั้นเองทำให้คิดทำให้ระลึกถึงในสมัยนั้นวัยนั้นในช่วงเวลานั้นเท่านั้นเองไม่มีอะไรมากกว่านั้น คุณถามผมว่าผมเป็นคนเลวไหมบางครั้งผมก็เลวนะถามว่าผม เป็นดีไหมผมคิดบางครั้งผมก็เป็นคนดีนะผมไม่ใช่มนุษย์คนหนึ่งนะผมอยากทำอะไรผมก็ทำไงมีกรอบไหมอืมมันดูเหมือนจะมีนะผมไม่อยากจะทำอะไรตามกรอบแม้แต่ลูกผมผมยังบังคับมันไม่ได้เลยมันก็มีความคิดของมันอยากจะบอกคุณว่าถ้าคุณสัมภาษณ์ผมแล้วเนี่ยผมอาจจะเป็นดีอาจจะเลวแต่อย่างเดียวที่ผมจะไม่เป็นคือผมไม่เป็นคนทรยศผมไม่เป็นทรยศกับประชาชนผมไม่ทรยศเมียแต่ผมเป็นคนที่อย่างหนึ่งที่คือผมไม่โกหกคุณผมถือว่าผมพูดตรงๆดีกว่า